ให้อีกรอบนะคะไลฟ์ครั้งที่ 3 วันนี้นะ อยู่จุดยีราฟแล้วที่อยู่ข้างหลัง มันสูงมากเลยนะคะ ก็ จะมีต้นเนี้ย คล้ายๆเหมือนเคยเป็นต้นมะพร้าวมาก่อน แต่เราเปิดกล้องหลังดีกว่า ถ่ายมาโซนยีราฟก่อนนะคะไม่ใช่นะของปลอมนี่จริงของจริง นี่ มันจะวัดระยะไว้เลยว่า 4 เมตร 3 เมตร 1 เมตรแต่มันไปฝั่งนู้นแล้วว่ะโอ้โห เลือกมุมสวยนะเมื่อกี้ โน่น ในนี้มันซูมได้ไหมวะไลฟ์ ไลฟ์ซูมได้ นั่นไง สูงมากเลยนะ เมื่อกี้ถ่ายจากข้างบนอะเมื่อกี้อยู่ด้านบน สูงจริงๆขอบอก เนี่ย มีอยู่2ตัว ก็ เกือบ4 เมตรอะถ้าวัดจากเสาอันเนี้ย เนี่ย นี่เลย มาคนเดียวไงก็เลยมาที่เงียบๆแบบนี้ดีกว่า ตอนแรกว่าจะไปวังหลังแต่ว่าไม่สนุกอะไม่มีคนกินด้วยเราเจอ <laughs> เฮียแล้วไง <laughs> เจอนี้ด้วย อะไรนะวรนุชคุณวรนุช อยู่ว่าได้ยินเสียงอะไร แถมนะจะดูยีราฟเดี๋ยวเรา ดันมาเจอตัวนี้ด้วย นี่ สงสัยนางไปแอบแล้วมันเหมือนฝนจะตกด้วยอะค่ะ ตอนนี้เมื่อกี้มีนิดหน่อยตกมาแต่ว่า อยากถ่ายเก็บไว้ น่ารักดี ยีราฟคอยาวตัวสูงด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาเรื่อยๆเป็น part ๆดีกว่า เปิดกลางแผนที่ดูก็ไม่ได้ตามแผนที่แล้วเดินมั่วตลอด บ๊ายบาย